สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่า ประสบการณ์ในการ เรียน สาขาวิชาอารักขาพืชนะครับ ซึ่งเป็น ครั้งแรกที่ไปเรียนเนี่ยก็เอ้ยทำไมสาขาชื่อมันแปลกๆตลกๆอะไรอย่างนี้ เขาเพื่อนก็ พากันแซวนะว่าครับว่า อารักขาพืชนี่คือไปถือปืนเฝ้าป่าหรือเปล่าเหมือนป่าไม้อะไรพวกนี้ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับพอเรียนแล้วนี่ ถ้าเป็นสาขาที่เป็น มาจากภาษาอังกฤษก็คือ Plant Protection นะครับ ก็แปลว่าการป้องกันพืชนะครับการปกป้องกันพืช ซึ่งก็จะแยกเป็น เอก อีกวิชา2อีก2เอกนะครับก็คือ เอกวิชากีฏวิทยานะครับอันหนึ่ง กีฏวิทยานี่ก็คือการศึกษาเกี่ยวกับแมลงโดยตรงนะครับ อีก เอกย่อยหนึ่งที่เลือกได้ก็คือสาขาโรคพืชนะครับก็ศึกษาเกี่ยวกับโรคพืชนะครับ สาขาอารักขาพืชนี่ก็อยู่ในคณะผลิตกรรมการเกษตรนะครับ ที่ผมใช้ชื่อในติ่งแม่โจ้63นี่ก็ เพราะผมเรียนจบ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นรุ่นได้รุ่นที่63นะครับ ใครจะเรียนเกษตรนี่ก็ต้องเรียน สายวิทย์คณิตนะครับของ มัธยมนี่ต้องเรียนวิทย์คณิตมาถึงจะมาเรียนเกษตรได้ ดังนั้นจบมาก็เป็น ได้ปริญญาบัตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะครับ การเรียน นะครับอารักขาพืชนี่ก็จะได้เรียนวิชาพื้นฐาน ทั่วๆไปนะครับทั้งภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์นะครับเคมี ไบโอเทคนะครับพวก เกี่ยวกับสรีระของพืชนะครับแล้วก็มีสถิติ ก็เรียนพื้นฐานรวมๆกับสาขาอื่นนะครับช่วงปี1ปี2พอเข้าปี3นี่ก็จะเริ่มแยกรายวิชาไปนะครับ ว่าเราจะไปเรียน เอก กีฏวิทยาหรือเราจะไปเรียน เอกโรคพืชนะครับซึ่งจะมีวิชาที่เรียนต่างกันไปนะครับ วิชาบังคับของ กีฏวิทยาก็จะไปทางการ เกี่ยวกับการจัดการแมลงนะครับการควบคุมแมลงพวกนี้ครับ แล้วการศึกษาเกี่ยวกับแมลง ส่วนวิชาเก็บโรคพืชนะครับก็จะ ไปศึกษาการไปทำแลบ ดูโรคพืชนะครับว่า เชื้อก่อโรคเวลาเราไปทรีตเชื้อแล้วมาส่องกล้องมาดูนี่ มันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับเป็นเชื้อตัวไหน เพื่อเราก็จะได้มาใช้ สารเคมีหรือวิธีการที่ถูกต้องในการจัดการกับ เชื้อโรคตัวนั้นนะครับ สำหรับการเรียนที่แม่โจ้นะครับในสมัยนั้นก็สำหรับผมก็สนุกสนานพอสมควรนะครับ ก็ได้มิตรภาพความผูกพันนะครับรุ่นพี่ก็ดูแลดีดี อยากกินอะไรก็ได้กินรุ่นพี่ก็กินมาม่าไป ผมอยากกินอะไรผมก็ พูดไปเขาได้ยินเขาก็แข่งกันเอาใจครับ แต่พอเรามาเป็นรุ่นพี่แล้วก็ตกสภาพอยู่กับเหมือนรุ่นพี่ที่เคยเป็นกับเรานะครับ ตอนแรกที่ผมเลือกสาขาอารักขาพืชนี่ครับช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่ หนังจักรยานสีแดงกำลังดังเลยนะ คำว่ากีฏวิทยานี่เข้าหัวครั้งแรกแรกนี่น่าจะมาจาก หนังจักรยานสีแดงครับที่ทาทายังเอามาร้อง นะครับมาร้องเป็นเพลง แลมไพลีดแลมไพลีดอะไรพวกนั้นแหละ กิจกรรมที่สนุกสนานก็คือการได้ไปจับแมลงนะครับ จับแมลงมาสตาฟส่งนะครับ ซึ่งจะมีแมลงบางอย่างที่หายากนะครับ ครั้งแรกที่ไปเรียนนี่วิชาความรู้แรกที่ได้ก็คือ รุ่นพี่จะพาไปดูแปลงผักนะครับ แล้วไปชี้ให้ดู ด้วงเต่านะครับ ด้วงเต่าแบบ The Beatles นั่นแหละครับ The Beatles แบบวงดนตรีแหละ ด้วงเต่านี่ก็จะเป็นแมลง ที่เป็นศัตรูธรรมชาตินะครับก็คือเป็นมิตรกับ พืชนะครับ จะคอยกัดกินเพลี้ยนะครับ จะคอยกัดกินเพลี้ยอ่อน ก็เป็นมันไปกินศัตรูพืชอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนการจบออกมาแล้วทำงานอะไรบ้างนะก็ รุ่นผมนี่ก็เป็นอาจารย์กันอยู่หลายคนนะครับจบด็อกเตอร์หลายคนก็เป็นอาจารย์สอนที่ม.เกษตร แล้วก็อยู่สำนักวิจัยมั่งเป็นอาจารย์กลับไปสอนที่แม่โจ้บ้างครับส่วนมากก็จะจบด็อกเตอร์กันแล้วพวกนี้สายวิชาการนี่ ก็จะไปทางนี้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสายกิจการส่วนตัวนะครับ พวกนี้ก็จะเคยทำงานกับบริษัทใหญ่ๆมาก่อนนะครับ เช่นเจียไตนะครับ CP พวกนี้ เขาก็มาทำกิจการส่วนตัวอาจจะทำการเกษตรนะครับหรือทำการส่งเสริม ผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับพวกนี้ ส่วนหนึ่งก็ไปทำบริษัทปุ๋ยนะครับจากการที่เขาเป็นเซลล์มาแล้วเขามีประสบการณ์แล้วก็ รู้ขั้นตอนรู้วิธีการ แล้วเขาก็เลยมาทำบริษัทปุ๋ยกันเองนะครับ ก็ที่ทำงานบริษัทต่างๆก็ยังมีอยู่นะครับแบบ เป็นตำแหน่งผู้บริหารชั้นสูงของ CP ก็มีครับ ส่วนผมก็ทำร้านต้นไม้แถวแถวบ้านนะครับตามที่ ก็ท่านก็คงทราบดีที่ผมลงคลิปเป็นประจำแล้วก็ ผมชอบอิสระก็ทำ YouTube ทำอะไรไปนะครับหลายๆอย่าง ฝาก เกี่ยวกับผู้สนใจ ที่จะไปเรียนที่แม่โจ้นะครับในภาควิชาอารักขาพืชนะครับ จบมาแล้วก็มีงานการได้เยอะแยะหลากหลายนะครับ ทั้งงานทางสายราชการนะครับสารวัตรเกษตรเป็นเกษตรตำบลเกษตรอำเภอนะครับ แล้วก็ ทั้งงานเอกชนทั้งกิจการส่วนตัว แล้วก็จะได้เพื่อนเยอะแยะนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ